สำหรับการดูแลสุขภาพเนี่ยจริงไม่ได้ลำบากเลยอย่างที่กล่าวไว้แล้วว่าร่างกายเรามันมันซ่อมมันสร้างของมันอยู่ในตัวของมันเองแล้ว เราก็อย่าไปใช้อะไรที่มากไป อย่ากินเกิน อย่านอนเกิน อย่าทำงานมากเกิน อะไรที่มันเกินเนี่ยมันจะทำให้สุขภาพเราเสีย
ครับ
เอาแต่ตรงกลางในภาษาพระเรียกมัชฌิมาปฏิปทา ระดับกลางเนี่ยทางสายกลางเนี่ยดีที่สุด
ครับ
ไม่ทำเลยก็ไม่ได้ร่างกายก็จะเสีย
ครับ
ต้องทำทำอยู่ในระดับกลางทำให้พอเหมาะพอเจาะ แล้วพวกอาหารเสริมอะไร ไม่ต้องหรอกเพราะร่างกายเขามีกลไกสร้างของเขาอยู่แล้ว
ครับ
ไอ้นี่ขาดเดี๋ยวเขาดึงของเขาออกมาเองโดยที่ไม่เสียหายอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น
ครับ
การที่เราไปจัดการกับตัวเราเองโดยที่เราไม่รู้จริงด้วย ซื้ออาหารเสริมชนิดนี้มาเสริม ซื้ออันนั้นมาเสริมเข้าไป พอมันมากเข้าไปแล้วมันเอาออกไม่ได้
ครับ
เมื่อคุณใส่เข้าไปแล้วเนี่ยใส่ง่าย แต่เอาออกเอาออกไม่ได้ต้องเป็นอวัยวะคุณเอาออก
ครับ